จะเอามือไปกดไหแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแซ่บ
ก็มานะคะ มาเดิน มาในห้างก็นัดเจอกันค่ะ
อืม
นัดเจอกับคุณพี่ก็มีโอกาสมาทำคลิปนะคะบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่มีแดดออกแดดออกแล้วก็หลังจากวันนี้เสร็จไปแล้วก็อาจเขาบอกว่าอากาศจะอุณหภูมิจะลดลงอืม
นี่ก็ทุ่ม ครึ่งวันนี้ 25 องศา
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย
เออ
จะลบถึงศูนย์เนี่ยเราจะพูดถึงไม่ได้มาพูดถึงเรื่องดินฟ้าอากาศแต่
อากาศ แต่ว่ามันก็เป็นวันที่อากาศดี
ฮะ ใช่อาทิตย์หนึ่งคือแดดจะร้อนอากาศดีแล้วเดี๋ยว
แล้วกู อืมอืมอืม อ่าฮะ
โทษนะคะอาทิตย์หน้านี่คือแบบลบ 0เนี่ยโหจะปรับตัว
คือ
เนี่ยคนที่นี่เขาถึงได้บ่นว่า
เออพอเห็นอากาศเห็นแสงแดดนี่เขาก็จะ happy ดีงามกัน
วันนี้ทำผมนะคะสวยสีนะ
คือ แล้วก็ทำผมตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็นคุณแม่แล้วอืม <laughs> ให้
เป็นสาวขึ้น คือวันนี้จะมาคุยเรื่องของ
เรื่องสุขภาพ
สุขภาพของตัวเองนะคะ
อืมอืมสุขภาพ
เนี่ย คนไม่สบายคนป่วย
เออแต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่า happy นะคนป่วยคนนี้มัน happy นะฮะ
<laughs> พี่เห็นยิ้มอย่างนี้เมื่อวานนี้ก็แอบร้องไห้นะคะนี่
ฮะ ฮะ เอาทำไมคิดถึงพี่นี่
คืออารมณ์มันจะหลายอย่างโห
แปรปรวนปรวนแปร
ดูดิอ้วนนะกินยาแล้วอ้วนมากเลย
อืม อืมอืม อืม
ไม่สวยเลย
พี่ก็อืม
<coughs> ไม่มั่นใจเดี๋ยวผูกไว้ตรงนี้
อืม อืม พี่เราอ้วนไหมไม่อ้วนนะ
พี่ไม่อ้วนหรอกพี่สวย ก็คือไม่สบายนะคะ
อืม
ก็คือ2
อืม
ปี 2 ปีครึ่ง
แล้วมาเจอพี่ปีครึ่งนะเจอพี่นี่
2 ปีน่าจะถึง
ก่อน หน้าที่จะเจอพี่2 ปีใช่ไหม
น่าจะเอาอะรวมแล้ว3-4 ปีอะหนูอาจจะจำผิดนะ
เออ ใช่เพราะว่าเจอพี่เนี่ยก็ปีกว่าแล้วนะเนี่ย
คราวนี้ก็คือไม่ได้กินยาตอนแรกใหม่ๆก็ไม่รู้พ
อืมอืมอืม ก็เห็น ก็เห็นคุณ
อ ฮะ
ไปดูคลิปเก่าๆอะนะเขา บางช่วงเขาก็ผอม บางช่วงเขาก็
อ๋อ <coughs>
แล้วก็ช่วงนี้เขาก็เหมือนมีความสุขขึ้นจริงไหม
ผอมไม่มีอะพี่ก็คือมีบ้างไม่มีบ้างเอางั้นเถอะ
เอออ่ะเออ
คราวเนี้ยจะถามว่ามีไหมก็มีบ้างไม่มีบ้างมันจะคะเขากันไป
โอ้ก็เหมือนเขาคนละพี่ก็เหมือนกัน
แต่ว่าก็คือมันอยู่กับการที่เราคบคนด้วยนะถ้าเราคบคนที่ลบอ่ะ
อืม อืมอืม เออ เหรอ
เราก็จะเหมือนเราเราก็ลบ
ลบพี่ ลบพี่ทิ้งยังลบพี่ทิ้งยัง
ฮะ ลบหมายถึงว่าคนที่
คิด
ไปกันไม่ได้อ่ะคนที่
คิดไม่ดีคิดไม่
คิดไม่ดีลบนะ
คิดไม่ดีเออลบลบอืม
ก็คือก็จะ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำให้เราเศร้าทำให้เราเครียด
อืมเออจ้ะอืม
ของพี่นี่ก็คือเราก็จะ entertain กันไปเรื่องเสียงเพลงนะคะแต่คำพูดเราก็ทะเลาะกัน fighting
เออ อืมอืม มี ไฟเหมือนกันนะอืมอืมอืม
มี fight กันบ่อย เหมือนกัน
เออแต่ว่าก็
แต่ก็ดีนะคะคือ
อืม คุยกันเรา ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็คุยกันเด้อืมอืม
เพราะว่าเอาจริงๆลึกๆแล้วก็คือเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนว่าเราไม่มีใครคบเนาะสองคนเรา
การ มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นก็คือลึกๆแล้วก็คือ
ขำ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 
<laughs> ตลกไม่มีใครก็ เออแล้ว
ฉัน
โอ้แบบ
ฉันก็ไม่มีใครคบแกเอ้ย
เนี่ยกินยาแล้วแบบ
แต่ก่อนก็อยู่แต่ก่อนก็คบกับสามี
อ้วน รู้สึกไม่มั่นใจ ก็ใช่เพราะว่าแฟน พี่เขาก็สามีจากไปนะแล้วก็
เออเออ 3 ปีกว่า
ไอ้อย่างเรานี่ก็คือเราก็ยังอยู่แต่ว่าเพื่อนที่สนิท
ยังอยู่กับสามีอยู่อืม
ก็ถ้าคนเพื่อนๆเห็นเขาจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นหายไปเลยจาก <laughs> YouTube
เออชีวิตเออแล้วเออทำไมมามีคนนี้เออเออจะมีคนนี้
จะเปลี่ยนไปเลย เอ๊ะมันเป็นที่เราไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยเราเปลี่ยนเพื่อน
มันไม่ใช่ดอกมันหมดเวลามันหมดเวลาเขาก็มีธุระไปของเขาอย่างอื่นเราพอดีเรามาเจอกัน
เอาแต่ยอมรับว่ามีปัญหากับเพื่อนจริงๆเพื่อน
เออเออก็ธรรมดา
คน คนแรกเลยนี่ก็แบบแต่เขานิสัยดียอมรับอันนี้ถ้าเกิด
อืม มันหมดเวลา
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเพื่อนคนนี้มาฟังเราก็จะ เปิดอก เราจะเปิดเพื่อนคนนี้แบบว่าเราคิดว่าเราจะดูแลกันจนฝา
เออ ใคร
อ่ะเอ่ยชื่อได้ใช่ไหม
กับเพื่อนคนนั้นใช่ไหมกับเพื่อนคนนั้นใช่ไหมอืม
อ่าฮะคือคิดว่าเราอ่ะอยู่เนี่ยคือคนไทยเหมือนกันหนูเขาก็ไม่มีสามีอะนะ
อืม เออเขาก็
อ่าฮะ
อืมก็เหมือนว่าจะดูแลกันอะไรกันต่อไป
แล้วก็ คิดว่าเรา
อืม
จะดูแลเขา
มันยุงจะมาเหมือนกันนะอืม
ไม่มีหรอกพี่พี่ บ้านนี้ไม่มียุงไม่แน่มันอยู่ตรงริมน้ำ <laughs> เหมือนว่าเคยคุยกันไว้ประมาณนั้นแล้ววันหนึ่งว่า
เออ ว่า โอ้ยถ้างั้นนี่เขาเรียกความไม่แน่นอน
คือหมายว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่คนเดียวเราก็จะติดต่อครอบครัว
อืม เออเรา อืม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 
หนูก็ยังเป็นเพื่อนเฟซครอบครัวเขาอะเพื่อที่จะ
เออ
เราจะดูแลกันเอางั้นเถอะหนูคิด
อืมฮึ เออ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 
หนูเป็นคนที่จริงใจนะพี่แต่ว่า
อยากเจอคนจริงใจ
มันเหตุการณ์ <laughs> นี่ค่ะอยู่นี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 ่คนนี้
มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆมีไหมเอ่ยคนจริงใจเออ
สรุปแล้วเราก็ไม่สบายเหนื่อย
อืม
คือใครพูดอะไรนิดนึงก็แบบโอ้โหพี่หนูนี่แย่แย่แย่
เห็นเห็นเข้าใจ โอ้ยฉันนี่เจอบ่อย
อาการเอาพี่โดนเหรอ โอ้ยหนูไม่เคยอะไรพี่เลยนะมีพี่ปักปักปักหนูนะ
โอ้ ฉันนิสัยของฉันเป็นอย่างนี้
พี่ไปดูคลิปได้เดี๋ยวเจอกันใหม่เขาปักปักเราก็ใจฝ่อ แต่ฟาร์มที่ว่าอะ
เออ เขาเป็นคนที่
คือพูดเก่งเราตอนแรกไม่คิดอะไรเพราะเขาก็แต่งตัวเป็นชาวสวนธรรมดาแล้วเขาพูดตวาดแป๊ดแป๊ด
โอ้ย
การที่เราเราก็ยังตอนนั้นก็ยังแบบ
คือคนภาคกลางกับคนอีสานอืม
อันนี้เขาพี่ไปดูคลิปเจอครั้งแรกได้โทษคันจมูก
จ้าจ้า โอ้ยเจอครั้งแรกก็สำลีเลยว่าเขาเตือนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเราก็
หนูใจแป้วไปแล้วนะตอนนั้นอะ
แล้ว เราก็ต้องพูดให้มันจริงจังจริงใจเพื่อจะหนีเขาไปอะนะเพื่อไม่อยากจะยุ่ง
ไม่จริงตอนนั้นพี่ให้ปลูกผักตอนนั้นพี่ยังไม่รู้อ่ะโทษทีตี
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วพี่แซมรีมาสะกิดที่หลังตอนที่พี่ปักอะทำที่น่ะปลูกที่น่ะอะไรเงี้ย
เอ้ยเขา
แล้วหนูก็
สำลีก็สะกิดก่อนที่คุณจะมากระเยาะกระแยะคุณก็เริ่มกระเยาะกระแยะกันจะพูดอะไร
เอาก็หนูเหนื่อยไงพี่หนูไม่สบาย
เอ้า เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่สบายแล้วจะมาช่วยเขาทำไม
เอาก็เป็นคำพูดของคนมีน้ำใจเออพี่ให้หนูช่วยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
โอ้ย เอาใช่แต่
แต่คราวนี้หนูก็เห็นแต่ว่าหนูอ่ะมือไม่ว่างหนูปากก็ไปเพราะว่าคืออ่ะ
ถ้า ทำ YouTube
เออปากก็ต้องไปมือก็ไม่ว่างอยากจะช่วยนะแต่ว่าเออถ้าเขาบอกให้ช่วยจริงแล้วว่าจะไปขากล้องมา คือการแสดงความมีน้ำใจของคน
เราเป็นคนไม่รับใครง่าย
แต่ว่าพี่อ่ะคือฟังคือแบบเออมึงพูดอยู่นั่นแหละทำไมไม่มาช่วยอะไรประมาณนี้
ๆใช่ ก็ใช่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 เราต้องการคนจริงใจคนจริงจัง
เออ เออ
จะมาพูดย่องย่องแยกแยกเนี่ย
แต่ก็คุณหนูก็เห็นสีหน้าพี่ตอนนั้นนะถ้าเกิดว่า ถ้ามันไม่มีบุญวาสนาหนูก็ไม่หนูว่าหนูไม่เลือกพี่นะ <laughs> จริงๆเห็นแล้วหนูว่าแบบโอ้ แต่คราวนี้หนูว่าใจ
แสดงว่าใครมีบุญวาสนาเนี่ยใครฮะ
ไม่รู้ เหมือนว่าเหมือนไม่ใช่ว่าใครเหมือนว่าเราได้ทำบุญร่วมกันอย่างนี้ก็กัน
บอกมาฮะ คือเรามีบุญร่วมกันมีร่วมกันเออเรามีบุญร่วมกันเออ
เออพูดผิด คราวนี้หนูก็อ่ะใจดีสู้เสือว่าตามแกไปว่าเดี๋ยวคนนี้แกพูดเก่งเว้ย ตามไปถ่ายเขาอีก
กูหนีขอโทษนะกูหนีกลับไปอยู่ในไอ้เขาเรียกว่าโรงปลูก ต้นไม้หรือปลูกเพาะ
ปลูกต้นไม้ปลูกผักกันแหละ
ปลูกโรงปลูกผักเออฉันหนีเข้าไปแกก็หนีจากข้างหน้าบ้านไปอยู่หลังบ้านอุ้ยตามฉันไปอีกโอ้ยฉันนี่ก็
แล้วหนูก็ไปเก็บลูกเชอรี่แกก็ไปปลูกผักแล้วคราวนี้หนูก็
พูด อืมอืม ตามมา
เก็บไปหนูก็ไปถ่ายแล้วก็ยังมีบอกเอามาสิมาช่วยสิหนูก็ไม่ช่วยหนูก็ถือกล้องพี่พูดไปเลยแกนี่ก็จะให้ช่วยอย่างเดียวเห็นแล้วเหือออกตอนนั้นอะ
แล้วก็ เออหายแล้ว เอ้ ย
เห็นแล้วเหือออก
เสร็จแล้วเขาก็เห็น
นะ
กล้องเรามันสวยนะเขาบอกว่าภาพกล้องเรามันสวยเขาก็สนใจนะเขาก็ถามนู่นถามนี่อยากทำ YouTube ที่นี่
ไม่ใช่ที่ถามนะเออพี่คนนี้เขาพูดเก่งไงคือตอนแรกอะ
เออ เอ้ยพูด แล้วพูดมีลูกเล่นลีลาเยอะด้วย
พูดเนี่ยโหฮะ
มันเข้าเลยนะ มันถูกเลยนะมันเข้าเลยนะ
เขาพูดในอย่างแล้วหลังจากวันนั้นก็คือก็บอกว่า
โอ้โห ติด ติดเขาเลยเหรอเนาะ
เออใครติดใครไม่รู้นะ
พี่นี่แหละ
<laughs> คราวนี้ก็คือคุยบอกว่าเออก็คือบอกว่าพี่
ติด YouTube เขาติด YouTube อืม
หนูทำ YouTube นะพี่เนี่ยพูดเก่งนะทำ
เออ
YouTube คราวนี้พี่ก็เข้าทางพี่ไง
เออ เออพี่
พี่ก็อยากทำก็เลยให้
เออ พี่อยากทำมา7-8 ปียังไม่สำเร็จอืม
บงให้เบอร์อะไรวันหนึ่งหนูก็เลยเอ้า
มาบ้านดิ
หนูก็เลยอ่ะไปสอน
อืม
YouTube กันก็
เออไม่วางเลยที่นี่
คราวนี้ไม่ได้เป็นอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องป่วยแล้วนะอันนี้คือเป็นเรื่อง
ไม่ปล่อยเลย ที่เริ่มหายป่วยเรื่องเจอ
เจอกัน
แล้วอาการก็
อันนี้วันนี้ก็ไม่เมื่อป่วยยังเป็นอยู่เพราะว่าหนูรู้สึก
ยังป่วยไหม ยังเป็นอยู่เนาะ ตอนนั้นอะตอนนั้นยังเออก็แต่ว่าก็ดีขึ้น
ตัว ตอนนั้นน่ะเยอะหน้าเนี่ยคือจะไม่สดใสเลยช่วงที่พี่ก็เห็นนะน่าจะแบบ
อืม อืม แต่ว่า
ตาจะโรยมากนะ
แต่ตอนนั้นที่เจอกันนะก็เห็นว่าเออ เห็นอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ มีกิจกรรมออกสื่อกันก็คือทำคือเขาก็พาเราทำ
คือ
YouTube อะเนี่ย
คือเอาจริงๆนะคนที่ป่วยโรคซึมเศร้าไม่ใช่ว่าจะหน้าตาจะต้องเหี่ยวห่อหรือว่า
อืม
ไม่ยิ้มไม่เล่นอันนี้คือมันนิสัยเราเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
อืม อืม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 
ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน
แย่ๆ
แย่ๆปึ๊กๆเนี่ยจิตตกหรืออะไรเนี่ยเรา
อืม เออเอออืมอืม
ก็จะ
จะไปไม่จะไม่ไปไม่เว้นละ
คือจะคิด
จะหยุด อืม
คือก็จะหา
ความคิดตอนเขาใช่เขาย้ำคิดย้ำทำบางทีเขาเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งวันสองวันสามวันเขาถึงมาพูดอีก เออเราเออนี่เป็นการป่วยอย่างหนึ่งเนาะ
ต้อง คือหนูว่าหนูไม่ป่วยหนูคิดว่าหนูเป็นคนละเอียดนะ
เออ เออ อืม โอ้
คือไม่ปล่อยคือหนูเป็นคนที่
ก็ แต่ว่าปล่อยไปจน2-3 วันอาทิตย์หนึ่งบางทีมาเล่าให้ฟังว่าเออ
หนู คิดแล้วก็คือกรองแล้วว่าเออพี่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่อันนั้นไม่ถูกนะหนูไม่ได้ตั้งใจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
อีด อืมอืม อืมอืม อืม นี่ก็คือก็ไม่รู้แหละมันเป็นอาการของการป่วยของแต่ละคนเนาะมันเป็นนิสัย
หนูก็ กลับมาย้อน มันคล้ายๆเหมือนบางทีอาจจะแก้ตัวแต่หนูพยายามจะย้อนหาเหตุผลว่า
ของแต่ละคนด้วย อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม อืม
อะไรมันทำให้เกิดนี่คือ
อืม
การที่เราจะมาจูนแล้วก็แก้ไขกัน
คือ ถ้าเรา ถ้าเราจะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำแต่มันทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้ว
ที่
คนที่กำลังคุยกันแล้วก็เราบางทีมันก็ <laughs> เขาก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็เออ
โอ้พี่5 ปี 10 ปีก็ยังกลับมาคุยกันนะพี่จะไม่ให้กลับมาทบทวนหรือมาถามมาพูดนี่ไม่ได้
อืม ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่องแล้วแต่คน
หนูต้องพูดต้องเอาให้หมด
ทีนี้จากนั้นก็
นี่ ถ้าเราไม่คุยกันแล้วเนี่ยพี่ที่ดึงเนี่ยผมไม่ใช่อะไรทำให้หน้าเด็ก
3ปี ใน เออสวยสวยเออ
<laughs> ยิ่งจะปิดคอด้วยแล้วยิ่งดี
<laughs> ไม่ใช่
เอาว่าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หนาเด็กละก็ดูดีขึ้นที่นี่ก็ อ่ะก็สรุปว่าตอนนี้ก็ถือว่าอาการ ที่
คือก็
ที่ได้คุยกับพี่อยู่ช่วงปีหนึ่งกว่าๆนี่เนาะพี่ก็เห็นแล้วว่าเพนเนี่ยขอพูดนะ
พูดเลยค่ะ
เพนก็มีการพัฒนาในเรื่องของ พัฒนาจิตใจที่คือจากที่เคย เก็บไปคิดตอนนี้ก็
ก็คิด
คุยกันเร็วขึ้น
ก็คิดเหมือนเดิม
คิด คิดเหมือนเดิมแต่ว่าคุยกันคุยกันคุยกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็
<laughs> คิดนี่ไม่ปล่อย อ๋อทำ
แก้ไขอะไรได้เร็วได้ดีขึ้นอันนี้
อ๋อพี่จะบอกว่าคนที่ไม่สบายที่เป็น
อันนี้อันนี้อืมอืม
ซึมเศร้าเนี่ยคือพูดอะไรกันไป2-3
คือ
วันหนูก็เก็บเอามาพูดมาคิดมากและมาพูด
อืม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 
ย้ำอีก
เออเออซึ่งมันก็ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นแล้ว
ซึ่ง บางครั้ง ซึ่งบางครั้งถ้าพี่จะไม่เป็น
ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันจะเป็นโรคซึมเศร้า
นึกว่าพี่ไม่เป็นไม่บางทีอะไรที่มันไม่ถูกใจไม่ขัดใจพี่เป็นไหม
โอ้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกรักโลภโกรธหลงความคิดถึงอะไรอย่างนี้มันมีเหมือนกันทุกคนแหละเพียงแต่ว่า
เลย อืม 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 <coughs>
เราก็จะมีเหตุผลแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมากไปเราก็จะลดลง
อืมอืม อืม
นะอย่าง
ค่ะ
โอ้แต่ว่าพี่ก็เนาะ
อืม
มันบางทีก็เลยสงสัยว่าเรามาอยู่ <laughs> กับ เอ้เราเป็นโรคซึมเศร้าหรือยังเราเป็นโรคเหงานะเราเป็นโรคเหงานะ
เอา อ๋อ อืมพี่ใช่เหงาเหงา
เออเห็นเห็น เห็นไหม
ใช่จากที่แล้วก็พี่เคยบอกหนูก็ต้องสังเกตพี่หนูก็รู้พี่พี่ก็รู้หนูอะ
รู้ได้ไง อยาก
ก็คือ
คือ คือ
ก็คือเคยอยู่คนเดียวคราวนี้พอเรามาทำ
คือ
YouTube ด้วยกันอะไรเงี้ยพอ
เออเออเออ
พอแบบอ่ะอยู่กันก็คุยกันแจ๊ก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 ไปตามเรื่องพอขาดหายก็ต้องอ่ะ
เออ เออเอออืม
ทำไมเงียบทำไมเหงาเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้คือ
ห่วงนะมันห่วงเหมือนกัน
เออก็เหมือนเป็นห่วง
อยาก เอออยากจะให้เขาเขียนหาเหมือนกันแต่เขาก็ไม่เขียนด้วยนะ
หนูก็จะไม่ค่อยชอบจ้อแจ๊ะกับทุกคนหนูจะอย่างนี้ไง
เออพี่เด็ดแจ๊ะเจาะ
หนูไม่ชอบส่งสติ๊กเกอร์หนูไม่ชอบมีเรื่องอะไรคุยเลยให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยหรือว่าจะส่งปกติหนูไม่ส่งไอ้เพื่อนที่ดูนะไม่ค่อยส่งให้ใครนะเพิ่งมาเป็น
อืม พี่ก็ ส่วนมากพี่จะเคยตัวมาจากอยู่มาจากเฟซบุ๊กเนาะก็ทักทายทุกคนที่ทักทายมาใครไม่ทักทายพี่ก็ไม่ทายไม่ทักกันก็เฉยๆ
อืม ใช่เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำ
อืมอืม
YouTube มันมีเวลาคราวนี้พอเราทำ
อืม อืม
YouTube เวลานั้นมันจะสำคัญของหนูหมดนะก็คือ
โอ้ อืม คือตอนอืมอืมใช่ใช่
ก็จะบอกเขาว่า นั่นแหละก็ไม่ค่อยส่ง
แต่ก็จะพี่อืม
แต่ก็คิดถึงไม่ได้ลืมใครอะนะ แต่คราวนี้
ก็ลืมเหมือนกันแหละลืมเหมือนกันอืม
ถ้าพี่มาอยู่กับหนูแล้วก็พี่ก็จะมันจะติดเหมือนกันเหมือนจะเหงาจะเป็นซึมเศร้าไปด้วยแต่ไอสิ่งที่หนูได้รับมาจากพี่เนี่ยหนูยังไม่ได้บอกหนึ่งคือ <coughs> นะ หนูกำลังคิดว่าไอสิ่งที่หนูได้รับมาจากพี่มันเป็นเพราะว่าหนูทำข่าวเรื่อง
เออเออ เออ
กระแสหรือทำข่าวเรื่องการเมืองหรือเขมรตีกันเนี่ย
อืม เออ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำให้หนูฮะ ทำให้หนูใจสู้หรือว่าหนูได้ อารมณ์นี้มาจากพี่เนี่ยคือ
อืมเออ
หนูจะเป็นคนเริ่มเถียงแล้วนะ
มันดีมันดีหรือไม่ดีนี่ที่พูดเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว คือก็กล้าพูดกล้าเถียงอะหนูก็ว่าหนูก็พูดเก่งขึ้นแล้วก็
อืม
ที่ทำงาน
มั่นใจ กับ
มั่นใจที่จะพูดมัน
เข้มแข็งเพราะว่าพี่
มันจะเข้มแข็งก็ใช่ไม่
เออ เอออันนี้
อันนี้ได้มาจากพี่หรือเปล่า
ชัดเลย
<laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ยหนูกำลังสงสัยเดี๋ยวต้องไปหาตัว
ได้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  ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยหรอก
เห็นเหรอเอาได้จากพี่เหรอ
ได้ เพราะว่าพี่เวลาเพนมีเรื่องราวที่มาเล่าให้พี่ฟังว่าโอ้ยพี่ตั้งแต่วันนั้นวันนี้หนูมาเพิ่งมาคิดได้แล้วหนูจะต้องคิดใคร่ครวญเลยแล้วพี่ก็จะคอยบอกนะไม่ได้นะ
เหรอ ว่า
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ตอนนั้น เราต้องมีพลังแล้วก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมันผิดเว้ยมันผิดเดี๋ยวนั้นเราต้องพูดเดี๋ยวนั้นคือถ้าเราปล่อยเวลาเนิ่นนานไปพูดทีหลังมันเหมือนมันเหล็กที่มัน เหล็กที่เราจะตีเป็นมีดนะ
มัน
มันต้องชุบมันต้องอยู่ในไฟร้อนๆจึงจะเอามาตีมันจึงจะเป็นมีดได้เพราะฉะนั้นนี่คือความคิดของพี่
อ่า อ๋อบางอย่างคือบางอย่างหนูไม่ได้อย่างคนเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออบางอย่างใช่ พี่ก็ค่อยฝึก ค่อยที่ 1ปีเดี๋ยว
อาจจะสมองอาจจะช้าก็ได้
1 ปีผ่าน1 ปีกว่าผ่านมา อันนี้คือเพนได้พี่ก็เห็นการพัฒนาของเขาด้วยเขาก็ชัดเจนขึ้นอย่างน้อยๆโอเคจากที่เขาไม่กล้าที่จะพูดเถียงหรือเสียงดังกับเรานี่
กับหนูกับพี่นี่ยิ่งชัดเจนเลยแหละ
เขา เริ่มชัดเจนการที่เขาชัดเจนกับเราคนอื่นเขาก็ต้องชัดเจนเราก็แอบสังเกตเขาได้ตรงเขาไม่ต้องได้จากพี่หรอกแต่ว่า เป็นพฤติกรรมที่พัฒนา
แต่ก็นะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ชัดเจนและเถียงพี่จนพี่รับ
ดี ดี ดี
ไม่ได้ใช่ไหมบางครั้งเอ้าอุ้ยเป็นไรเนี่ยเอออัพ
คือ ที่รับไม่ได้ เราต้องกลายเป็นคนเงียบ เด้อ
ชัดเจนชัดเจนจนพี่ต้องเงียบใช่ไหม
อันนี้ เราแล้วเขาจะใช้คำพูดบางทีเขาก็ไปไม่เป็นกับเราเขาก็บอกว่าพี่หนูไม่สบายนะโอ้ยฮะเขาเป็นโรคซึมเศร้านะนี่ <laughs> ฉันจะไปคิดคือเราจะคิดว่าเขาเป็นคน
คือ
แต่ตอนหลังมาตอนนี้ก็เลยเอาเหมือนจอยเหมือนจะเข้าใจที่จะ จะไปทางไหนเราเคยเงียบกับเขาอยู่สองครั้ง
คือคือ
เงียบไม่พูดอะไรเลยคือมันพูดไม่ออกมันพูดไม่ออกมันไม่รู้จะพูดยังไงเพราะฉะนั้นจากที่ชีวิตเราอ๋อไม
คือหนูจะขยาย ไม่เคยเงียบ
่ใช่ที่จะเงียบให้กับใคร
ไม่เคยที่จะยอมใช่ไหม
กับเรื่อง คือไม่ใช่ไม่ยอมเรายอม
แต่ไม่เคยที่จะเงียบให้ใคร
แต่ว่าหมายความว่าเราก็จะพูดเหตุผลแต่คนนี้เขาไม่ฟังในสิ่งที่เราพูดกูเงียบเลย <laughs> แต่การเงียบของเรามันก็ดีนะทำให้เขาก็
พี่ยังไม่ พี่ก็ไม่เถียงหนูนะหนูอยากให้ไม่อยากให้พี่เงียบนะ
คือไม่พี่
แต่เขานี่เงียบเป็นชั่วโมงนี่ก็โอ้โหไม่ได้นะ
โอ้ ไม่ถึงชั่วโมงหรอกวะ
เงียบเป็นครึ่งชั่วโมงนี่ก็ไม่ได้แล้วคือ
โอ้ยเราเงียบมีวันหนึ่งทั้งเงียบทีคือไปทำคลิปด้วยกันนี่แหละเดินจากที่ทำคลิปไปบ้านประมาณ10 กว่านาทีหรือ20 นาทีนี่แหละ เงียบเราไม่พูดอะไรเลยเขาน่ะเราเห็นอาการของเขาเปลี่ยนแปลงเห็นเขาพูดเห็นซึ่งเขาก็ไม่ค่อยพูดหรอกอะไรแบบนี้ทีนี้อีกครั้งหนึ่งไปเอาส์บวกกันนั่นเงียบน่าจะครึ่งชั่วโมงมั้ง
อืม นั่นน่ะแหละเงียบนาน
อันนั้นเงียบนานเลย แล้ว
แต่ทิ้งแล้วหนูไม่อยากให้เงียบอยากให้เถียงเถียงว่าจะได้รู้กันไปว่า
คือมัน ไม่
อะไรผิดอะไรถูก
ขณะที่มันกำลังเกิดเหตุการณ์น่ะคือมันพูดอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ก็เงียบแต่ก็เงียบแต่เงียบนะคิดว่าคิดอะไรเออ คิดอะไรอะ
มันไม่มีความคิดมันว่างเปล่า มันไม่มีอะไรในหัวเลย
คือว่ามึงจะบ่นอะไรกูขนาดนี้ <laughs> หรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าอ้าว เฮ้ย หาคำพูดที่จะพูดไม่ได้แล้วก็ เครียดรู้จักว่าสมองโล่งคือไม่มีคำพูดไม่มีอะไรเลย
กูจะอยู่กูรู้กูจะไปดีวะ
กูแต่ก็มีความรับผิดชอบอยู่ <laughs> มีความรับผิดชอบในสิ่งที่
หมายถึงว่ากูจะไม่อยู่กับมึงแล้วกูไม่เอามึงแล้วเลย
กา รที่จะเดินร่วมทางกันอยู่ในวันนั้นน่ะมันจะต้องจบวันนั้นให้ได้
โอ๊ย เจ็บ
แต่ แต่ว่าสุดท้ายแกเอ้ยรถไฟมันช้ามันเสียเวลา ทำให้เรากลับบ้านดึก ทีนี้พอกลับบ้านดึก เราก็ต้องหันหน้ามา
หลังจากนั้นหนูก็เออแล้วนะพอหนูพูดจบวันนั้นหนูเออแล้วนะ
เออ ก็ไปเขาก็ไปไม่เป็น ไอเราก็
หนูก็ไม่สนใจรถลาแล้วดีนะไม่ตกรถ <laughs>
เออ ทีนี้เขาก็ไม่สน แต่เราเป็นคนรับผิดชอบที่เดินทางใช่ไหมเราก็
จะกลับบ้านแล้วไม่สนใจ
พาเขากลับ พาเขากลับบ้าน <laughs> ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งแรก ครั้งสุดท้ายที่เราเกิดเหตุการณ์ แล้วก็
อืม
พี่ก็ได้สติ แล้วเพนก็หันมามองพี่มากขึ้น คือต่างคนต่างก็
จะเหวี่ยงกันลงคลองจะไม่เอาแล้วจะเทกระจาดกันแล้ว
ก็ต่าง ต่างคนต่าง โอ้ยดิฉันก็โอ้บ่
<laughs> จะเทต่างคนจะเทแล้ว
ไหวเลยแบบนี้มัน
<laughs>
คือทำให้เขาทำคำพูดของเขาหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมานี่ เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีคำพูดน่ะ มันพูดได้เขาไม่ฟังอ่ะ
อืม ฟังอยู่ถ้าฟังมาหนูฟังหนูก็ต้องเถียงถ้าฟัง
แต่เขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่มีเหตุ เขาก็ไม่เอาเหตุผลไม่เอาคำที่เราพูดว่าอู้กูเงียบดีกว่าไป
หนูว่าพี่ไม่กล้าเถียงมากกว่าพี่ยอมรับอะ
ก็ไม่
ถ้าไม่เถียงนี่คือยอมรับความผิดนะ
ก็ถือว่ามันไป
คือไม่เชิงผิดหรอกแต่ว่า
ขอ พี่เขาพูดคำว่ากูไปไม่เป็น
<laughs> เหมือนว่าวันนั้นน่ะหนูไม่พอใจพูดละ
อ่า
ว่า เออ
อ่า
ถามอะไรเงี้ยคือน้ำเสียงพี่ให้เออ
เออ
อย่าไปยุ่งกับเขาทำไม เอ๊ะอย่าไปยุ่งเขาคือน้ำเสียงให้
คือการเราเดินทางไปวันนั้นเราไปเที่ยวเมืองเอาส์บวกเราไปเที่ยวในเมืองที่นี่ทางนี้นะเรามาสังเก
ขอกินน้ำไหม
ตพฤติกรรมของเขาเวลาเขาไปด้วยกันเนี่ยเวลาเราไปด้วยกันเขาจะเฮ้ยพี่อันนั้นเขาก็จะสนใจสิ่งนั้นแล้วเขาก็จะหันมาที่นี่ไอเราบางทีเนี่ย เราก็ไม่ได้เอออวยเพราะว่าเราเป็นคนไม่ใช่ เราไม่ใช่ว่าจะต้อง <laughs> ตอบที่นี่วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เขามีคล้ายๆก็แต่งตัวชวนพื้นเมือง
แต่งตัว
Oktoberfest
แต่งตัวชุด
ชุดพื้นเมือง
เยอรมันเยอรมัน
พื้นเมืองพื้นเมืองพื้นเมืองบาเยิร์น
แต่ซึ่งมันไม่ใช่วันพื้นเมืองไง
เออทีนี้เขาก็เลยสงสัยเอ๊ะเรามันไม่ใช่เราไม่ได้สงสัยอะไรเลยเราสงสัยก็คือ
เราก็เลยสงสัย
เออเราจะนั่งรถไฟไปเราจะไปลงตรงไหนเราจะไปในเมืองทางนี้เขาก็บอกว่าหนูเคยมาแต่ว่ามันจะไปไหนก็เหมือนก็จะต้องช่วยกันเดินทางอ่ะ
อืม อืม
แต่ที่นี่พอดีมันมีเอ Oktober
คนแต่งชุดสวยขึ้นมา
<laughs> ก็แต่งชุดสวยก็เขาเป็นคนสวยเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่
อ่ะ
เราเป็นคนที่ใช้น้ำเสียงก็โชคโหกหาก
เออใช่อันเนี้ย
โอ๊ยมันอันนี้ต้อง
ใช่น้ำเสียงเป็นที่น้ำเสียง
ไป น้ำเสียงเราบอกโอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจอะไรคือเราก็จริงๆเราก็พูดตามความจริงและความรู้สึก
แล้วก็เออใช่เป็นที่น้ำเสียงด้วยเพราะว่าหนูก็ถามพี่ดีๆว่าเออพี่เขาแต่งตัวเนี่ยมันมีงานอะไรไหมเงี้ย
น้ำเสียงที่นี่ เขาเป็นคนที่ เออ เออ
อ่ะแล้วพี่ตอบได้วันนั้นเอาเสียงวันนั้นเลย
เออ โอ้อะไรฮือจำมันโอ้ย
อย่าไป
อย่าไป
ไม่รู้ไม่ยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขาทำไม
ไม่ โอ้ย โอ้ยเรื่องของเขาไปจนเขาทำไมอะไรเงี้ย
เอออย่าไปยุ่งกับมัน
ก็คือเราเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นแล้ว
แล้วคนนี้บอกพี่หนูถามพี่ดีๆทำไมพี่ต้องตอบกวน
เนี่ยก็เป็นเหตุ
เออทำไมพี่ต้องตอบกวนหนู
ก็ไม่ได้กวนก็ไม่ได้กวนก็ไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ได้สนใจที่จะไปตรงนั้น
แล้วแต่ พี่ไม่ตอบกลับพี่เล่นพี่เลือกที่จะไม่ตอบคราวนี้หนูก็บ่น
เออเออเออ
พี่ พี่รู้ไหมว่าเดือนนี้มันไม่ใช่เดือนตุลาแล้วทำไมเขาใส่ชุดอย่างนั้นหนูสงสัย
เออคนสองคน แต่มันก็ไปเริ่มเป็นเรื่องของเมืองนั่นนะ
เพราะว่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวก่อนฉุนใหญ่เลยคราวนี้ไปเจอคนไทย
ทีนี้
นั่งข้างๆหนูก็สวัสดีทักเขาอันทางขานี้ก็ไปคุยเขาจ๋าจ๋าจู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 อันนี้เราไม่ว่า คราวนี้พอจะลงรถขอเล่าไหนจะเล่าแล้วก็ แล้วคนที่แต่งชุดสวยนะ October เขาก็เดินลงไปพร้อมกับเราบอกพี่แล้วมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยเดินผ่านมาพี่เห็นไหมเนี่ย เขาไม่ได้แต่งคนเดียวเขามาเยอะนะ
ก็ยังสนใจอยู่เลยไอ้เราก็ไม่สนใจ
แล้วพี่พูดเนี่ยพี่พูดกลับเหมือนคำเดิมพูดครั้งที่สองอ่ะหนูถึงได้
ก็นั่นแหละก็นั่นไม่สนอ่ะก็คือตัวเองไม่สนอ่ะ
พี่เขา พี่เขาก็ยังพูดอีกว่า
อ่ะ ก็เรื่องของเขาเออ
แล้วเหวี่ยงด้วยนะพูดแบบเอ๊ะจะไปสนทำไม
ก็ถามแล้วถามอีกนะ
จะถามทำไมจะไปยุ่งอะไรกับเขาทำไมหนูว่าอ้าวพี่
เออ นี่ก็เห็นไหมความสนใจแตกต่างกันทีนี้ทางนี้ก็
เออ อันนี้เป็นพี่น้ำเสียงด้วยเป็นน้ำเสียงน้ำเสียง
สนใจ ที่นี่เขาเป็นคนที่ น้ำเสียงคนอ่างทองคนภาคกลางเขาไม่ได้ก็โชคโคคามคนโคราชแต่เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้สนใจเราไม่
แล้วคราวนี้
แล้วเราก็หิวอูคูเลเล่ไปเราก็พายไปโอ้ยงานแบบนี้เราคิดว่ามันไม่มันเราไม่ได้มาตรงจุดเนี่ย
มันก็ใช่อยู่แต่เราจะไปไหนฝนตกอ่ะพี่เราก็ต้องตามเขาไปดิ
ฝนไม่ตก
มันทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้ฝนตกยังไปดูคลิปยังจะเถียง
มันก็ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> นี่หนูดุนะหนูดุ
เสร็จแล้วก็เอา
<laughs> เนี่ยดูนิสัยเดี๋ยวไปดู
คือ คือเราต่างคนต่างก็มี ความคิดหรือเรียกว่าสันดานไม่เหมือนกันนะสันดานไม่เหมือนกัน
แล้วคราวนี้เราก็
อืม
หนูก็เลยทีคราวนี้หนูพูดยาวเลยพี่เขาเงียบ
เงียบเออเอา
แต่ว่าหนูหาบอกว่าเหตุผลพี่ถ้าเราจะไปไหนด้วยกันน่ะ หนูก็ต้องมองซ้ายมองขวาแล้วไปด้วยกันหนูจะถามใคร เออถ้าหนูเห็นไอ้นู่นอะสมมติไปทางนั้นแล้วหนูจะถามใครพี่อย่าไปยุ่งอย่าไปจน
คือ คือวันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้สนคือมันไม่ใช่คือเราถ้าไปด้วยกันนี่ตัวส่วนตัวจะสนใจก็คือความปลอดภัยแล้วก็
จะไปสนใจอะไรเข้าอะไรเงี้ย ก็ด้วย
ข่าวของหรือว่าการเดินทางรถเรืออะไรต่างๆ
หนูก็ต้องมองซ้ายมองขวาคนนู้นเป็นยังไงคนนี้เป็นไง
แต่ว่า สถานการณ์หรือเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรที่เรามองดูแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาตรงนี้เรา
ไม่ได้หรอกจะสวยจะเรื่องสวยเรื่องงาม
ก็เลย เรา นี่เขาเป็นคนที่
แต่จริงๆแล้วก็คงจะไม่มีอะไรน้ำเสียงที่เขาตอบมาแล้วตอบเหมือนกันสองครั้งคราวนี้หนูก็
เขาก็เป็นคนของเขางี้ไง
จัดยาวเลยคราวนี้
โอ้ยโอ้ย
เขาเงียบ
เงียบโอ้ยไปไม่เป็น พอเรากูโอ้หัวสมองกูว่างเปล่ากูโล่งกูไม่มีอะไรกูมีกูยศพูดดีกว่ากูยศพูดอยู่แต่ก็
แล้ว พอเห็นเขาไม่
ก็สังเกตเขาอยู่เหมือนกันแหละเออเขาก็จะกลับบ้านเลยก็
พอเขาเห็นเขาไม่พูด อ่ะก็หนูพูดคนเดียว
เออพอ เขาจะกลับบ้านโอ้กูไม่ได้กูต้องพูดจังหน่อยเอาไปกันก่อน
เรียนหนูถอดจะบอกว่าถ้าเกิดนั่นถอดใจหนูกลับบ้านแล้วนะถ้ามาแล้วให้หนูคุยคนเดียวหนูกลับแล้ว
สุด ถอดใจ ถอดใจ เออ เออเออ ทีนี้เราก็โอ้ถ้ากลับก็คือว่าสิ้นสุดเออเราก็เสียหมาโอ้ยไม่ใช่เสียผู้ใหญ่เลยเนาะเราก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาอะนะเออ
หนูแต่หนูไม่ได้คิดไม่คิดถึงว่าจะ
จะล้มเลิก
กลับ จะล้มเลิกหรืออะไรคือถ้าไปแล้วไม่สนุกไงหนูก็บอกว่ากลับดีกว่า
แต่ว่ามันก็คง แต่ว่ามันไม่ได้เราต้องแก้กันในตรงนั้นมันได้สำหรับพี่นะ
หลังจากนั้นก็ดีอ่ะ
คือ นิสัยตรงนี้ของเรา
มันก็จะมองไม่เห็นตัวเหม็น
คือนิสัยตรงนี้ของเราก็คือทางนี้
อืม
ถ้าเกิดอะไรนี่เขาก็จะเว้นช่วงว่างแต่ของเรานี่เราเป็นคนที่เกิดอะไรขึ้นเราต้องจัดการให้มันเรียบร้อยตรงนั้นให้มันเซ็ตให้มันจบ
ต้องต่อแล้ว อืมอืม
เราจะต้องปิดคอร์สให้ได้นะ
อืม
ปิดการขายให้ได้สุดท้าย <laughs> จากวันนั้นมา <laughs> ต่างคนต่างต้องระวัง <laughs> โอเคเนาะวันนี้
ปิด ปิดการขายยังไงไหนของเรา
ก็ปิดเรื่องอ่ะจบเรื่องให้ได้อ่ะ
จบยังไงสุดท้าย
สุดท้ายก็จบก็กลับบ้านด้วยกัน <laughs> ก็ไม่สนใจการเดินทางก็คอยเดี๋ยวพาก็เดินทางกลับบ้านเรากลับบ้านถึง5-6 ทุ่มเนาะวันนั้นน่ะ วัน 5 ทุ่ม
ดึกกลับดึกอยู่โอเค
แล้วก็มาถึงอูมก็
นะ
รถแล้วก็เจ็บเยี่ยวเจ็บขี้กัน <laughs> ฉันก็ต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้านทางนี้ก็จะวิ่งกลับบ้านเจ้าของโอ้ยจะด่วนจะด่วนมันยังเครียดกันอยู่อะ <laughs> แล้วก็ถ้าคุณไปรอรถคุณใช่บางทีมันก็ต้องรอเพราะมันดึกแล้วไงเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดพี่ก็คิดในใจเอาละเรียกแท็กซี่เพราะคุณก็ปวดห้องน้ำใช่ไหมล่ะ
ทางนี้ก็ โม โมโหแล้วไม่อยากไปบ้านเขาแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ ไม่อยากไปเออคอย คอยคอยเขาจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไม่ได้หรอกเนาะเราจะต้องเกิดความ
<laughs> หนี
<laughs> จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังดีๆกันอยู่แล้วเราก็
เออก็ยังดีก็ยังไม่ได้แง้วกันเลยยังไม่แง้วแง้วกันเลยแง้วยัง
เออ เออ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 ยังยังยังอย่าด่วนอย่าด่วน
อ๋อ ก็มีแง้วอยู่นิดหน่อย
โอเคเนาะถ้างั้นก็
อารมณ์หนูเหนื่อยหนูจะเป็น
คือก็ถือว่า
<coughs>
ประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้กันและกันมันก็ช่วยให้เราได้ ยังมีเพื่อนกันอยู่ <laughs> ไปกันต่อ
ไปกลับเถอะพี่เพราะมันมืดๆแล้ว
อ่ะโอเค
มันเป็นที่ไม่ค่อยปลอดภัยหนูว่า
เนาะขอบคุณมากๆที่รับฟังเราขอบคุณมากๆนะ
<laughs> ชักเริ่มกลัว
ขอบคุณขอบคุณจะไม่ต้องกลัวหรอกเด้อมันก็
สวัสดีค่ะชักเริ่มเพิ่งจะนึกกลัวมาเมื่อกี้นี่พอ
สวัสดีขอบคุณนะ อ่ะไม่เบื่อ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> โอเคสวัสดีจ้ะ ขอบคุณที่รับฟังเรา
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ละออสาวปอพานเพนเยอรมันมาแล้ว
<laughs> เริ่มจะกลัวแต่ไม่มีอะไรนะคะ
เด้อ ละออ
มืดมืด
ละออสาวปอพานเด้อจ้ะเด้อติดตามคอยเด้อ
คนคนไม่สบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกเขียนมาถามแล้วทำอะไรเป็นอะไร